Sound, safe and sound, safe and sound, safe and sound.
ชาววัสดีค่ะสวัสดีครับผม NJ Studio วันนี้ก็จะมา ทำ vlog ครับทุกคน วันนี้ก็ รัวๆเลยครับ ก็อย่างนี้เลย โอ้โห ตอนนี้เวลา8:30 น.ครับทุกคน แล้วก็บูม แล้วมีอะไรปริศนาครับ แล้วมีอะไร ตอนนี้เรามีแผ่นดิน เยี่ยมไปเลยครับทุกคน นี่ รูปนี้เลยแล้วมีอะไรบางอย่างครับทุกคน มีอะไรบางอย่างไป แล้วมีอะไรบางอย่างไปเนี่ยแล้วก็เกิดอะไรขึ้น แล้วก็ สวัสดีครับผม พี่เจสตูดิโอ แล้วก็ <laughs> ซิง เราเด็กแว้น เด็กแว้นเลยเว้ย นี่ไง นี่ไงเอาต้องเอาอย่างนี้ครับทุกคน แล้วมึงว่ายังไงเนี่ยแล้วก็มีแคคตัส แล้วครับทุกคน ต้นไม้แคคตัส โอเคแล้วเจอกัน ผ่านมา1 วันครับทุกคน และมีผลอะไรบ้างครับทุกคนแล้วก็ มีอะไรบางอย่างไปครับ มีอะไรบ้างที่ ชายหาดมั่งอ่ะเมื่อวาน ดูคลิปเบื้องหลังเลย
ออก กำลังกายริมทะเลทุกวัน ทุกวัน ทะเลบอกให้สู้ๆ
Subscribe now Studio and thanks for watching.